สวัสดีสหายวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้หนุ่มระยองและครอบครัว ได้มาตั้งแคมปิ้ง ต้อนรับฤดูหนาวกันครับสหาย ที่ดอยช้างครับสหายอยู่ที่อำเภอแม่สรวย
ก้อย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 
จังหวัดเชียงรายครับ เราไปชมบรรยากาศกันเลยครับสหาย
วิวนี่สวย วันเลี้ยวซ้าย ครูเลี้ยวซ้ายละ
มาถึงสถานที่กันแล้วครับสหายกำลังเตรียมตัวกางเต็นท์กัน เดี๋ยวเราขอตัวกางเต็นท์ก่อนครับ
ไม่เคยกางเคยกางเต็นท์ดีมั้ง
เดียวกันกับผมเลยนั่นน่ะ
แล้วเราใช้ยังไงมาบอกกลางไปดิ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ย
ถูกแล้วแหละงั้นแหละ ปักลงสี่ด้านเลย
เอาไว้ข้างบนใช่ไหมหรือไว้ใต้ล่างใช่ไหม
ไม่ผมจะอยากให้ ป๋าไปอยู่ฝั่งนู้น ป๋าอยู่นู้น
นี่
ครับ
เอาไว้ใต้ล่าง
เต็นท์ใหญ่กว่าผมใช่ไหม ใหญ่กว่า ว่าไหม ใหญ่กว่า รุ่นเดียวกันนั่นแหละแต่ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่อะ
อันนี้ของเรา3 คน 4 คน
ไซส์ XL นี่ไงขยับขึ้นมานี่ก็ได้
มานอนอยู่ ไหน หัวไม่ได้ไง เอาแผ่นดินมาได้
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เอามาแล้วเหรอหน้าเหรอ อืม
ลองเก็บ
กินยังขอเจ้าคนเดียว ไอ้ก็ไม่รู้คืออะ ไอ้ก่อย
เดี๋ยวขอดิเดี๋ยวขอนะ นี่ไงมักกะเรียอะไรด้วยนี่
มุดน้ำว่าไม่ อันนี้
มา
ตั้ง
ต่อ
ตั้งเอียงเอียงอีนี่ปอกเนาะ
จับไปไปจับไปไป
แต่ลูกเอาแต่
ลูกจับคนจับไปไป น้ำหนักมันเยอะ กางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสายเดี๋ยวเราจะขนของ เราจะไปขนเครื่องครัวกันพวกโต๊ะพวกอาหารการกินครับ อ้ำโอ้โหได้บรรยากาศขนาดเฮ้ย ฮะ โอ้บรรยากาศดีแท้ โอ้อันนี้เปิดรับลมหมดเลยเต็นท์อ่ะ ฮะ ครับสาย เป็นไงครับ สุดยอดเลย ว่าไงช่างใกล้เสร็จยัง โอ้ ชุดนี้ลงทุนขนาดเลย
รอบนี้มีแต่คนพร้อมไง
ฮะ ไม่ใช่คนพร้อมนะ ทักทายสายหน่อย
สถานที่ที่เรากางเต็นท์ข้างบนนั้นไม่เพียงพอครับสหาย ด้านหน้าแคบไปสักนิดนึง ยากต่อการทำกินครับสหายเลยต้องย้ายมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับสหาย สถานที่กว้างขวางเลยทีเดียว จัดกิจกรรมหน้าเต็นท์ได้สะดวกสบายครับสหาย ไม่แคบจนเกินไป ไม่
ฮะ
เต็นท์ที่นั่งปีที่แล้วอ่ะ
กว้างจนเกินไปครับสหาย
นี่ไง
อ๋อ
ก็นู่นไง
อ๋อไม่ค่อยได้แกะใช้
ใช่ไม่ค่อยได้เกะ
ก็เลย
นี่ตั้งก่อน คุณหัน รู้ตัว
รอบนี้พร้อมกันหมดเลยนะ
ฮะตัวนี้พร้อมนะ มันเบา มันไม่หนักยังไงเดี๋ยวให้ลูกสาวนั่ง
ไม่ เสาทำใหม่เลย
ฮะ
ทำใหม่เลย
ทำยังไง
นั่นไงของผมน่ะ เสาแดงอ่ะ
อ๋อไม้เหรอ
ฮะ
ใช้เหล็กทำไม
ไม่ไอ ไม้เขาเรียกอะไรนะไอที่ผมเห็นเขาทำใน YouTube
เอ้ยกบ
มันแข็งมากเลยเมื่อกี้ลมแรงๆ
เขาเอาเสื่อมาด้วยนี่ เสื่อมานั่งปูนไงลม เองจะทำอะไรกัน เดี๋ยวค่อยทำ มีสหายมากางเต็นท์เป็นเพื่อนด้วยครับอยู่อีกฟากหนึ่งของ ตรงที่เรากางกันอยู่ สาว สาว ที่รักปรบมือหน่อย แต่ละกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสหาย ตอนนี้เรากำลัง ทำกินกันครับ พระอาทิตย์กำลังตกเลยทีเดียว <laughs> เฮียพักผ่อนกันอยู่ ตอนนี้นะจัดหมูกระทะ โอ้แผนกตำส้ม ข้าวหลามเผาข้าวหลามด้วยเหรอ
ข้าวหลามด้วย
แม่ครัวทำอะไรกินเนี่ย
หมูกระทะไงหมูกระทะ
โอ้โหสุดยอดแล้ว แม่ครัวหัวปลา
บ่น่าดอก
โอ้ทำคอนเทนต์
โอ้ยไป
ทำคอนเทนต์
แม่บ้านกับลูกสาวกำลังเตรียมอาหารการกินคืนนี้ครับ
ถุงมันเหนียว
เมนูคืนนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยคุณนาย
มีตำมะละกอ
ตำมะละกออะไรอีกเอ่ย
ยำวุ้นเส้นแล้วก็หมูจุ่ม
ยำบุญเส้น จุ่ม ตอนนี้บรรยากาศ
นั่งให้แหละ นั่งให้เลยนั่งให้แล้ว
ยามเย็นครับสหาย
นั่งให้แล้ว
ดอยมาดอยช้าง
5:30 ดอยช้าง
ช้างชนกัน
ชนกันอันนั้นแม่น้ำอะไรอ่ะ
แม่น้ำเขื่อนอะไรนะแม่สวยเหรอ
เขื่อนแม่สวยพระอาทิตย์กำลังจะตกครับสหาย เราก็ ดูพระอาทิตย์ตกกันแล้วก็ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะทำอะไรกินกันครับ ทักทายสายหน่อยเดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังจะตกครับ ตอนนี้ก็เวลา5 โมงเท่าไหร่ลูก ฮะ5 โมงเท่าไหร่
5 โมงจะครึ่งละ
5 โมงจะครึ่งแล้ว
<laughs> มาถึง สวยสวยปะ มาถึง
เพิ่งตกดินไปครับ สหายทีนี้เรามาดูพระจันทร์กันบ้าง
เบ้าดังอุตส่าห์เบ้าดัง
นี่บรรยากาศ
ได้ไรบ่
ยามเย็น
ที่ปลายเพิ่นกะ
กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย ดังไฟเรียบร้อย เราจะหนาวกันแล้ว
ดู
นี่สหาย
มีอะไร
พระอาทิตย์ เสร็จก็มาดูพระจันทร์ เมนูแรกวันนี้ครับ ไฮตำส้ม ลูกสาวจะตำส้มให้กินครับ คืนนี้ แม่ครัวกำลังเตรียมอาหารกินเย็นนี้ครับ นี่คือบรรยากาศ ของค่ำคืนนี้ครับ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เรากำลังเตรียมหุงหาอาหารกันครับสหาย ดอยช้างคุ้มอาคา อยู่ที่อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย
ที่ปลายัง ต่อตะเกียบ
สหายเต็นท์ของหนุ่มระยอง สวยงามไหม นี่พระจันทร์ขึ้นแล้วสวยงามครับสหาย เรามาดูวิว ด้านนอกกันยามค่ำคืน เห็นไหมครับสหาย นู่นเห็นไฟสว่างไหม อีกกลุ่มหนึ่งครับสหาย มากางเต็นท์เหมือนกัน พระอาทิตย์ก็เพิ่งลับขอบฟ้าไปแต่ก็ยังมีแสงอยู่ครับ ชัดเลย เนี่ยเรามาดูบรรยากาศหน้าเต็นท์ บนมุมสูงครับ หายเห็นไหม ทุกคนต่างขมักเขม้น ทำอาหารการกินครับหาย แล้วบางคนก็ทยอยไปอาบน้ำบางคนก็นั่งกินรอครับ อ่ะ นี่เต็นท์แสงสีเสียงนี่ไม่ใช่ของใครครับลมยองเอง แม่ครัวกับลูกสาวกำลังไป อาบน้ำครับ ตอนนี้ของกินเราพร้อมแล้วครับสหาย เนี่ย รอคุณนายมาไปลูกเข้าไป คุณนายกำลังจัดแจงสิ่งของให้เรียบร้อย กลุ่มนู้นก็หมูกระทะโอ้กลุ่มหม้อดินเหมือนกันครับสหาย
บางงามมันก่อน
<laughs>
มาแล้วกองน้ำเหมือน กองกิโล ปลาหมึกนี่ ผักนี่ให้เปิ้นน้อง
ฮะ
มีมีดนะ
ฮะ
มีมีดนะ
มี มันคืออย่าง
เนื้อย่าง
แรงกริ้ว มันหันไปอย่างวะจะหันไปอย่างวะ
มีดไง
มองเห็นก็ลูก
อาจารย์วิ่งกับเข้าอย่าง กลับบ้านอย่าง อาจารย์วิ่งกลับบ้านอย่าง แต่ตอนน่ะเก็บอย่างตัวตัง
หันหุ่น หล่นกลับบ้าน
ฮะ
แม่ ทักทายสหายที่มากินหมูจุ่มกันสหาย
กินหมูจุ่ม
ผมตามพ่อเลย
แต่มันไอ้นี่เปิ้นขายยางไปแล้วเปิ้น
คน คนต่ำลำ
ผมตาม
คนต่ำมันต่ำลำ
อืมอืม
ปลามือเขาหายไปให้เขาลง อาบน้ำคน
ถ้าเปิ้นได้แค่ก็ดีเนาะ
ปลามึงนี่กินได้ไหม กินได้ไหม อืม อืม
เพราะว่ามันไม่ร้อนอ่ะของพ่อ
พอที่นี่ก่อนอัน
กินยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
เสียบขนาด
สุกยังเนี่ย
ใส่หมดละ
แถวนี้เยอะ
ฟุตบอลมีกี่คน
เขาเล่นกี่คน
11อ๋อฟุตบอลโรงเรียนน่ะเหรอลูก
อืม
เก่งจังวะ
เห็นนักฟุตบอลข้างหน้าน่ะที่เล่นจะบอกคือทีมเราเป็นประตูโกมันก็
อืม อืม
มันวิ่งมาเล่นกับเขามันก็ แล้วคือมันวิ่งกลับไปยังเร็วละ
อื
<laughs>
ม โอ้ไม่อ่ะ
แล้วหมูผักกาดขาวใส่เข้าไป
มันบอกโกงแต่มันเล่นได้แบบกามันแบบนี้มันมาผิดกติกาแบบกา
อืมไปที่พีชไปที่พีช
บ่พิษบ่พิษลูก
แต่มันวิ่งเร็วไง
ประตูนะ
แต่ไอ้เขากวนตีนไม่น่าฮะ มันก็ต้องวิ่งเดี๋ยวกลับวิ่งวิ่งกลับบัตตันละ
เขามีเยอะแยะอยู่นะ
มีเหรอผักกาดอ่ะมันไข่ไปเหรอพอแล้วพอแล้วมาเองหัดกินเล็กเกิน
กะ
เอ้ย อร่อย
น่ะไอ้หยัง
อิ่มแล้วอะ
ไหน
น่ะอิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว
หมู
สวยจังเลย
สหายขึ้นอีกแกนแล้ว
ตอนมันขึ้นนี่สวยมาก
ตัวเน่าอายุน้อยอยู่ติดน้อยอยู่อายุเท่าไหร่แล้วติด ตั้งแต่อายุเท่าไหร่24
พ่อต้องเป็นคนเก็บเลยนะ
สหาย อิ่มเรียบร้อยแล้ว ขอตัวนอนก่อน แล้วเจอกัน ตอนเช้า ราตรีสวัสดิ์ตอนนี้ก็เวลา 6:07แล้วครับสหาย พระอาทิตย์กำลังจะทอแสงครับ เช้านี้หมอกก็ มีอยู่เล็กน้อยครับหายจากด้านล่าง ไม่รู้ว่าจะลอยขึ้นมาด้านบนหรือไม่ครับ ต้องรอดูช่วงสายๆอีก สักระยะหนึ่งครับสหาย นี่ก็เป็นมุม 360 องศา เป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งครับของจังหวัดเชียงรายครับสหาย
นี่มันจะออกมาทางนี้ ได้แล้วนี่ นี่
งาม
เต็มแล้วเนี่ย
แล้วเราก็ใส่ไปในนั้นมั้ยเหรอ
ใส่นี่แล้วน้ำร้อน ราดตรงนี้ นี่
สวยงาม
แล้วน้ำร้อนเทข้างบนนี่
น้ำเดือดฟู่ๆเลย
นี่แหละ
กาแฟยามเช้าสหาย
เออเอาน้ำใส่มันจะไม่มีน้ำ
ใช่ สหายอุจัดกาแฟดำ คั่วเข้ม กดอ๋อมันต้องกดแล้วให้น้ำมันไหลอย่างนี้เนี่ย
ใช่ครับ
พระอาทิตย์ ใช่แล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับสหาย สวยงามไหม พระอาทิตย์กำลังทอแสง สวัสดียามเช้าสหายนี่ตอนนี้เวลา
ใส่น้ำนี้เลย
6:15แล้ว นี่บรรยากาศยามเช้าของดอย ช้างเป็นไงสหาย อรุณสวัสดิ์ครับ กลุ่มด้านล่างมีอีกกลุ่มหนึ่งครับสหาย ไม่รู้ตื่นกันหรือยัง โอ้ ตื่นกันแล้วครับสหาย มีคุ้มหลายคุ้มครับที่ดอยช้าง สหายมาเลือก จับจองที่จะนอนกันได้เลย อากาศหนาวสหายเห็นภูเขาไหมอยู่ตรงกลางใจกลางเลย ใหญ่มาก ถ่ายรูปหน่อย เห็นไหม หนุ่มระยองซูมมาให้ดูแล้ว ตั้งต่างงานอยู่กลาง ภูเขา ใหญ่มาก บรรยากาศยามเช้าครับสายใกล้7 โมงแล้ว สหายเห็น รีสอร์ท นู่นไหม ดูนะ จะเป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งครับสหายของคุ้ม ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้วครับสหาย โอกาสหน้าหนุ่มระยองจะพาสหายไปเที่ยวชม ดอยไหนหรือสถานที่ใดคอยติดตามครับสหาย สาระไม่ค่อยมีครับสหาย แต่สิ่งดีๆนั้น มีให้ดู ถ้ามีเวลาก็จะ อัดคลิปลงอยู่เรื่อยๆครับสหาย ไว้เจอกันครับ บาย
ลองตากล้องกับ